เออพี่ครับซ่อมรถหน่อยครับ
รถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ข้างในผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรพี่ลองเช็คหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมลองขับดูแล้วกันนะจะได้รู้ปัญหา
ได้ครับ ได้ครับ
ลงไปสิ
เอ้า มาซ่อมรถเหรอ แล้วไหนรถอ่ะ
เออเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
อืมก็ใช่ไง
ฮะ แล้วคนเมื่อกี้ใครอ่ะ ผมเอารถมาซ่อมเขาบอกว่าจะเอารถผมไปลองก่อนว่ามันเสียตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้เมื่อกี้มันเพื่อนฉันเองมันชอบล้อเล่นแบบนี้แหละเดี๋ยวฉันโทรตามมันให้นะ
อ๋อ
เอ้า โทรศัพท์ เออ คุณพกโทรศัพท์มาด้วยไหมคะฉันขอยืมหน่อยสิ
อ๋อนี่ครับ ผมทำแล้วเมื่อกี้
อ๋อ เออฮัลโหล มึงอยู่ไหนวะเออรีบเอารถลูกค้ามาเลยนะเว้ย ฮัลโหล สัญญาณมันไม่ค่อยดีอะค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมเออเออรีบเอารถลูกค้าเข้ามาเลยนะ
เฮ้ย โทรศัพท์กูโดนลางานไม่ใช่เหรอวะมันโทรได้ไงวะ เฮ้ย โทรศัพท์กู เฮ้ยโทรศัพท์กูรถกู เออมึงอยากได้ใช่ไหมมึงเอาไปเลยงั้นกูเอาร้านมึงก็ได้ ยังไงร้านมึงก็อยู่นี่อยู่แล้ว
เอ้าเอามอไซค์มาซ่อมเหรอ
นี่นี่มึงมามุกนี่แล้วใช่ไหมเนี่ยพวกมึงสามตัวเนี่ยเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมฮะ
พูดเดียวกันอะไรผมไม่รู้เรื่องแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ก็เมื่อกี้ดิมีเอบ้าสองตัวที่ไหนก็ไม่รู้มันหลอกว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เอาโทรศัพท์ผมกับมอเตอร์ไซค์ผมหนีไปแล้วเนี่ย
อ๋อผมรู้ละไอ้สองคนนั้นน่ะเป็นมิจฉาชีพชอบมาป้วนเปี้ยนหลอกคนโง่แถวนี้แหละดูหน้าตาคุณก็โง่เฮ้ย ดูหน้าตาคุณก็ฉลาดทำไมถึงโดนหลอกล่ะครับเนี่ย
ใครจะไปรู้แล้วครับมอไซค์ผมเสียไงผมก็เอามาจะเอามาซ่อมอ่ะใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะ
เอาละเอาละ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของร้านแล้วมอไซค์คุณก็หายหน้าร้านผมด้วย งั้นเอางี้ผมยอมขายมอไซค์ของผมให้คุณในราคาถูกๆแล้วกัน อ่ะคันนี้เลยผมเพิ่งซื้อมาที่เดียวเองผมขายให้คุณพันเดียว
จริงนะครับ เฮ้ยแต่คันนี้มันยังใหม่อยู่เลยนะ
ก็ต้องใหม่สิครับผมเพิ่งซื้อมาที่เดียวเอง
โอเคงั้นเอางั้นก็ได้ครับ เออ แต่ว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่แค่ห้าร้อยครับเออได้ไหม
โอเคได้ไม่เป็นไร
นี่ไอ้จมูกโต น้อยกลางวันแสกๆอะกล้าขโมยรถฉันเหรอ
เฮ้ยใครขโมยรถคุณไม่ทราบรถคันนี้ผมเพิ่งซื้อต่อมาจากคนอื่น
ไหนใครขายให้แกฮะอยู่ไหน
ก็เมื่อกี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านแล้วเขาก็สงสารผมเขาก็เลยขายรถของเขาเนี่ยให้ผมในราคาห้าร้อยบาท
ฉันไม่เชื่อแกหรอกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนขโมยรถฉันค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอองั้นเอางี้ไหนๆผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วคุณจะเอายังไงคุณก็ว่ามาเถอะ
อ้าว สวัสดีค่ะ มาซ่อมรถเหรอคะ
อีกแล้วเหรอวะเนี่ย กูไม่มีอะไรให้พวกมึงหลอกแล้ว มึงจะเอาไหมล่ะกางเกงในอ่ะ มาเป็นงงอีก เออ เออกูจะเอาระเบิดมาปาร้านมึง